안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องราวน่ารักน่ารักของ Lisa ที่แฟนๆเนี่ยเห็นแล้วอดเอ็นดูไม่ได้กันดีกว่านะครับกับการถ่ายรูปร่วมกันกับทีมงานนะครับหลังจากที่ Lisa นั้นขึ้นแสดงคอนเสิร์ตที่กรุงเทพสองวันจบไปนะครับใน BORNPINK Encore in Bangkok ซึ่งรูปนี้นะครับก็เป็นทีมงานที่แฟนๆเนี่ยบอกว่าน่าจะเป็นในทีมของพี่บูดดี้นะครับมารับชมคอนเสิร์ตของ Lisa แล้วก็เข้ามาถ่ายรูปร่วมกันกับน้องในเองมาเป็นกำลังใจให้กับด้านหลังเวทีนะครับซึ่งน่าจะเป็นทีมงาน staff อยู่แล้วมาทำงานก็ว่ากันไปและที่สำคัญเลยเป็นการโพสต์รูปถ่ายรูปคู่กันที่ดูสนิทสนมกันเลยทีเดียวนะครับน่าจะเจอกันบ่อยอยู่สำหรับ Lisa แล้วก็คุณพี่แฟนคลับคนนี้นะครับทั้งมีการกอดไหล่โอบเอวกัน Lisa เองเนี่ยก็โพสต์จริตนางแบบตัวแม่สุดๆนะครับและก็มีหนึ่งรูปที่แฟนๆเนี่ยเอ็นดูไม่ได้เลยเพราะตอนแรกเนี่ยมาโพสต์แบบจริตตัวแม่สายฝอแบบปังๆจบด้วยการไหว้ย่อแบบน่ารักสไตล์เด็กไทยแท้เลยนะครับทั้งพี่แฟนคลับก็ยกมือไหว้ขอบคุณ Lisa และน้อง Lisa เองเนี่ยก็ยกมือไหว้ขอบคุณพี่แฟนคลับแถมยังมีการไหว้ย่อไปด้วยหนึ่งนะครับ Lisa เนี่ยน่ารักจริงๆไม่รู้ว่าอันนี้คือตั้งใจโพสต์เล่นด้วยกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงนะครับแต่ใดๆก็คือแฟนๆชื่นชมเด็กคนนี้ที่มีมารยาทมากๆเลยและก็เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอไม่ว่าจะขนาดไหนจะดังจะอยู่ประเทศไหนยังไงก็ตามแต่ว่า Lisa นะก็ยังคงเป็น Lisa ที่อ่อนน้อมถ่อมตนกับทุกคนอยู่เสมอเลยนะครับ Lisa ก็ไหว้ย่อก้มหัวขอบคุณแฟนคลับที่มาถ่ายรูปด้วยพี่คนนี้ก็ยกมือขอบคุณ Lisa เช่นเดียวกันนะครับทั้งคู่เนี่ยน่าจะรู้จักกันในระดับหนึ่งเลยไม่งั้นเนี่ยคงไม่สนิทสนมขนาดโพสท่าแบบตัวแม่จริตแข่งกันขนาดนี้แน่นอนนอกจากความน่ารักของ Lisa แล้วนะครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนั่นก็คือขนมนั่นเองนะครับขนมที่ jisoo ลงไว้ใน ไอ จี ของตัวเองว่าชอบกินมากๆเนี่ยตอนนี้ก็คือ บลิงแต่ละคนหาซื้อตามพี่ jisoo กันใหญ่เลยซึ่งขนมนี้นะครับบอกเลยว่าเด็กๆทุกคนรวมไปถึงผู้ใหญ่ตั้งแต่วัยทำงานอะไรก็ว่าไปเนี่ยน่าจะคุ้นชินคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็คุ้นรสชาติกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าอยู่คู่คนไทยมานานแสนนานแล้วสำหรับเราเนี่ยกินมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังคงซื้อหากินอยู่เพราะมันอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยปริมาณที่ให้ก็คือเยอะสุดๆยิ่งเป็นยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ขนมราคานี้และปริมาณเท่านี้ก็คือเหมาะมากๆกับการซื้อมากินเล่นตอนดูหนังตอนดูซีรีส์ก็ว่าไปนะครับพี่ jisoo เองเนี่ยก็ได้ชิมเหมือนกันและดูเหมือนพี่จะชอบมากๆเลยในตอนนี้ทันทีที่ลง ไอ จี ไปนะครับแฟนๆเนี่ยหาซื้อกันใหญ่เลยจนเรียกได้ว่าขาดตลาดกันไปเลยทีเดียวครั้งนี้นะครับมีการออกมาแชร์กันผ่านห้างสรรพสินค้าบอกว่าขนมนี้นะครับขนมอบกรอบรสมะเขือเทศเนี่ยเติมสต็อกแล้วเรียบร้อยบลิงทุกคนมากินขนมที่ jisoo แนะนำกันได้เลย ไหนใครชอบขนมนี้หรือว่าลองชิมลองซื้อตามพี่จีซูมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เมื่อพูดถึงจีซูแล้วก็ขออัปเดตอีกสักเรื่องหนึ่งละกันนะครับ ในตอนนี้ทาง วาย จี ได้มีการประกาศออกมานะครับว่าจีซูติดโควิดนะครับทุกคนตรวจพบเชื้อโควิดในร่างกายทำให้พี่ใหญ่ของ Blackpink เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าร่วมคอนเสิร์ต Blackpink ที่ญี่ปุ่นได้ในวันที่ สาม และวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ ทาง วาย จี ได้บอกเอาไว้นะครับว่าขอแจ้งให้ทุกคนทราบว่า Jisoo member จาก Blackpink ได้รับการยืนยันแล้วว่ามีเชื้อโควิดอยู่ในร่างกายหรือว่าโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนได้เข้ารับการตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจีซูเองเนี่ยมีอาการเหมือนเป็นหวัดนะครับ ก็เลยเข้ารับการรักษาเข้าไปตรวจดูว่าเป็นอะไรยังไงกัน สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ตรวจเจอเชื้อโควิดในร่างกาย ซึ่งผลที่มารู้เนี่ยก็คือวันที่หนึ่งนั่นเองนะครับแต่พี่ใหญ่เนี่ยพี่จีซูเข้าไปตรวจหาดูตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคมแล้ว ตอนนี้ทาง วาย จี ก็ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของคอนเสิร์ตนั้นเนี่ยจะยังคงจัดต่อไปนะครับ เจนนี่ โรเซ่ แล้วก็ Lisa เนี่ยจะยังมาเจอกับแฟนๆ ญี่ปุ่นทุกคนในวันที่ สาม แล้วก็วันที่ สี่ มิถุนายนนี้ มีเพียงแค่พี่ใหญ่เท่านั้นที่ไม่สามารถเข้าร่วมคอนเสิร์ตได้จริงๆ แฟนทุกคนอย่าลืมส่งกำลังใจให้กับจีซูกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้ติดเทรนด์ Twitter ขึ้นมาแล้วกับ Get Well Soon จีซู และก็อย่าลืมรอเป็นกำลังใจให้กับสาวๆ Blackpink ทั้ง สาม คนด้วยนะครับ ที่จะทำหน้าที่มาเจอกับ Blink Japan กันต่อไป Lisa เจนนี่ แล้วก็โรเซ่นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับพี่จีซูอวยพรให้พี่ใหญ่ของ Blackpink หายจากอาการป่วยเร็วๆกันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง